สวัสดีครับ ผมนายอรรถพันธ์ นามคูณ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพสองพี่น้อง วิทยาลัยการอาชีพสองพี่น้อง เรามีความมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมนักเรียนนักศึกษาให้เป็นผู้ประกอบการ โดยวิทยาลัยมีการจัดอบรมให้นักเรียนนักศึกษาในทุกสาขา ได้เรียนรู้ถึงกระบวนการการเป็นผู้ประกอบการ การเขียนแผนธุรกิจ และการประกวดแผนธุรกิจ โดยมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ มีความเชี่ยวชาญแต่ละแผนธุรกิจนั้นๆ สามารถต่อยอดทำธุรกิจได้จริง และมีการนำนักเรียนนักศึกษาไปศึกษาดูงาน ดูธุรกิจของสถานประกอบการ แหล่งการเรียนรู้ภายนอกวิทยาลัย เพื่อจะเป็นส่วนที่นำมาพัฒนาในแนวทางของการดำเนินและการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีแรงบันดาลใจที่จะมาทำธุรกิจของตนเองภายในวิทยาลัย รวมถึงการเป็นผู้ประกอบการภายนอก และเพื่อเป็นการศึกษาแนวทางจากผู้มีประสบการณ์จริง นอกเหนือจากนั้นวิทยาลัยได้สนับสนุนงบประมาณเบื้องต้นให้กับนักเรียนนักศึกษาได้ไปทดลองทำธุรกิจเป็นของตัวเอง และมีตลาดนัดธุรกิจในวันพุธทุกๆสัปดาห์ ทางด้านของผู้บริหาร เราได้มีการสนับสนุนให้มีคณะกรรมการบริหารศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาของวิทยาลัยการอาชีพสองพี่น้อง และได้เน้นให้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการสร้างระบบพี่เลี้ยง การพัฒนาหลักสูตร เสริมสร้างทักษะ และการทำงานร่วมกับภาคเอกชน เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้เรียนรู้จากของจริง การสร้างธุรกิจจริง รวมถึงการบูรณาการในเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรม และการใช้เทคโนโลยีทางด้านดิจิทัล ในการที่เราจะพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ให้สามารถแข่งขันได้ในอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราต้องก้าวไปสู่ในระดับสากลให้ได้ ส่วนในด้านของการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจ วิทยาลัยการอาชีพสองพี่น้องได้มีความร่วมมือกับสถานประกอบการ องค์กรภาคเอกชน รวมถึงหน่วยงานของภาครัฐ และเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้มีประสบการณ์ มีความรู้และมีประสบการณ์ตรงจากผู้ประกอบการ และในส่วนที่สำคัญก็คือการพัฒนาธุรกิจของเขาอย่างยั่งยืน ผู้ประกอบการใหม่ หรือนักเรียนนักศึกษาซึ่งกำลังจะเป็นผู้ประกอบการใหม่ จะต้องเป็นคนที่ประกอบธุรกิจอย่างมีจริยธรรม มีคุณธรรม และคำนึงถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสังคมในระยะยาว รวมถึงความรับผิดชอบต่อสังคมในปัจจุบัน ดังนั้นศูนย์บ่มเพาะจะไม่เป็นเพียงแค่พื้นที่แห่งการเรียนรู้เท่านั้น แต่จะเป็นพื้นที่ของการสร้างโอกาสที่จะผลักดันให้กับผู้เรียนได้กล้าแสดงออก เป็นผู้สร้างงาน สร้างคุณค่า สร้างธุรกิจ สร้างรายได้ และเป็นผู้รับผิดชอบที่ดีต่อสังคมต่อไปครับ ขอบคุณครับ